สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันกับน้องปีใหม่เสรีไทยรถสวยนะคะ วันนี้ก็เป็นฤกษ์ดียามดีนะคะ ส่งมอบรถอีกแล้วนะคะ กับรถทำเงินทำงานนะคะ วันนี้น้องใหม่ก็อยู่กับพี่นันนะคะ และก็ครอบครัวนะคะ เรามาทำความรู้จักกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่นัน
สวัสดีค่ะน้องไมค์
เอ่อพี่นันเห็นรถน้องใหม่ได้ที่ไหนคะ
อ่าเห็นเห็นจอดอยู่ที่นี่อะค่ะมีคนแนะนำมาเสร็จแล้วก็เลยออกมาดูเจอแล้วก็ถูกใจจองเลยค่ะ
โอ้เห็นไหมพี่นันบอกเลยนะคะการันตีนะคะ จากผู้ที่ออกรถไปแล้วนะคะ แล้วก็แนะนำพี่นันมานะคะ พี่นันก็เลยได้มาดูรถด้วยตัวเองนะคะ เห็นวันนั้นนะคะ ดูรถนะคะ ก็ถูกใจเลยนะคะ จองวันนั้นออกรถง่ายไหมพี่
ง่ายมากเลยค่ะ
อนุมัติเร็วไหมคะ
อนุมัติเร็วมากค่ะ
โอ้โห อนุมัติเร็วทันใจแบบนี้นะคะ ต้องรีบมาออกรถกับน้องปีใหม่เสรีไทยรถสวยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่นันและก็ครอบครัวมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ที่ไว้ใจนะคะ น้องปีใหม่เสรีไทยรถสวยนะคะ ก็ออกไปนะคะ ขอให้เงินทองไหลมาเทมานะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ครอบครัวเฮงๆขึ้นไปนะคะ วันนี้น้องใหม่กับพี่อนันต์นะคะ ต้องขอตัวลาไปแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ